บอยปกรณ์พระเอกคนดังเผยเส้นทางการร่วมงานกับ The iCon และใครเป็นชักชวน รายการโหนกระแสวันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม ที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร และมีผู้เสียหายที่เคยร่วมงานกับ The iCon และมีพระเอกคนดังมาร่วมเปิดใจหลังตกเป็นหนึ่งในดาราที่ร่วมงานกับ The iCon พร้อมกับเปิดเผยว่าใครเป็นคนชักชวนให้เข้ามาร่วมงาน ซึ่งก่อนจะเปิดใจนั้นบอยปกรณ์ได้ถามว่าพูดได้ไหมใครเป็นคนชวน และหนุ่มกรรชัยได้บอกว่าพูดเลยบอสพรใช่ไหม ที่ตัดสินใจจะมาเพราะได้เห็นตามเพจต่างๆ ผมตกใจ เพราะเป็นข้อมูลที่ไม่เคยรู้มาก่อน เลยรีบติดต่อพี่หนุ่มมาก่อนหน้านี้ ยิ่งเมื่อวานยิ่งมีผู้เสียหายมาพูดยิ่งได้รู้ข้อมูลมากขึ้น หนุ่มกรรชัยรู้จัก The iCon ได้อย่างไร บอยปกรณ์มีคนติดต่อมาครับ ผมพูดได้ไหมครับเป็นหัวหน้าสุด หนุ่มกรรชัยพูดได้ครับก็คือ บอสพร รู้จัก The iCon เป็นหัวหน้าสุด บอสพร ผมรู้จักกับเขาประมาณปี หกสาม ผมเคยได้รับการติดต่อให้เป็นพรีเซนเตอร์เป็นสินค้าเวย์โปรตีน สัญญาหนึ่งปีไม่ได้มีการต่อสัญญากันพอปี หกห้า เป็นพรีเซนเตอร์ตูกาแฟถึงปี หกเจ็ด ตอนทำสัญญาระบุชัดเจน เป็นผู้แสดงแบบเป็นพรีเซนเตอร์ ถ้าร่วมกับเขาต้องมีอยู่แล้วออกรายการคอนเทนต์ของทางเขามีแต่เรื่องโมเดลธุรกิจไม่ครับ ในสัญญาผมนำมามอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่สามารถนำมาเปิดเผยไม่ได้ครับ คนเซ็นเอกสารคือบอสพรงานหลักๆ เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นงานทั่วไป วิดีโอภาพนิ่งออกอีเวนต์หลักๆ มีเท่านี้ครับ มีไปออกรายการเพื่อ tie-in สินค้า เรื่องชักชวนให้คนมาไม่มีเลย แต่มีสคริปต์ให้พูดในเชิงให้กำลังใจ ผมไม่ได้เป็นผู้บริหารครับ ผมไม่เคยมีใครมาเรียกว่าบอสครับ